ที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับใน BO หรือ BO Amaze นะครับของเดิมของลูกค้าไปหุ้มหนังมานะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับนี่วันนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเลยครับว่าใส่ออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนลูกค้าเลือกเป็นคาร์บอนหล่อๆแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูช่างติดกันเลยครับ แลกเปลี่ยนเราก็จะสลับเฉพาะก้านแบบนี้นะครับ อะไรต่างๆเราก็จะใช้ของเดิมลูกค้าใส่คืนครับ ของเดิมสลับคืนร้านนะครับ เสร็จแล้วครับใน BO ครับนี่เป็นทรงสปอร์ตตัดหลบขานะครับ ด้านล่างนี้ตัดหลบนะครับให้เข้าง่ายๆนะครับอันนี้คือทรง จี ที อาร์ สามช่วงนะครับค่า TYPE-R หล่อๆแบบนี้หนังเจาะรูเดินตะเข็บด้ายแดงของเดิม